ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามในสัญญาจ้าง งานระบบราง ระบบไฟฟ้าและเครื่องกล รวมทั้งจัดหาขบวนรถไฟและจัดฝึกอบรมบุคลากร โครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย
กับผมนายนิรุตมณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง
เกิดเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพมหานครหนองคาย แบ่งการดำเนินงานเป็นสองระยะคือ ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ใช้งบประมาณการก่อสร้างทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท
กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี กระทรวงคมนาคมขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง ที่กรุณามาเป็นประธานในพิธีลงนามในสัญญาจ้างงานระบบราง
ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านร่วมลงนามค่ะ
现在，请三位签署人签字。
ทุกท่านอยู่บนเวทีอีกสักครู่เพื่อร่วมถ่ายภาพที่ระลึกนะคะ
贸易和旅游的新中心。
และนี่คือก้าวใหม่ของรถไฟไทยนะคะ ที่เกิดจากความร่วมมือของมิตรประเทศ ที่จะเชื่อมโยงไทยจีนและอากูลท่านรองนายกรัฐมนตรีขึ้นถ่ายรูปบนเวที ภายใต้แนวคิดน้ำหนึ่งใจเดียวทุกเรื่องราบรื่นค่ะ
这段高速铁路合作项目的建设，在二零一七年。
สวัสดีครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ผู้แทนสาธารณรัฐประชาชนจีน ผู้บริหารกระทรวงคมนาคม ผู้บริหารบริษัท China Railway International ผู้บริหารบริษัท China Railway Design Corporation แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่รับเชิญให้เป็นประธานในพิธีลงนามในสัญญาจ้างงานระบบราง ระบบไฟฟ้าและเครื่องกล รวมทั้งจัดหาขบวนรถไฟและจัดฝึกอบรมบุคลากรตามสัญญา สองจุดสาม ของโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานคร หนองคาย ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมาในวันนี้ โครงการนี้นั้นเป็นโครงการสำคัญที่รัฐบาลไทย ได้ให้ความสำคัญเสมอมาก็เนื่องจากเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเป็นกลไกในการพัฒนาประเทศและภูมิภาค โดยเฉพาะหัวเมืองหลักตามแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ซึ่งเราจะสามารถต่อยอดและพัฒนาเป็นเมืองศูนย์กลางของภูมิภาคในอนาคตได้ นอกเหนือจากการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจของประเทศไทยแล้ว เส้นทางนี้ยังเปรียบเสมือนสายใยที่เชื่อมโยงไทยกับจีนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น รวมทั้งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และความเชื่อมโยงทางคมนาคม ตลอดจนส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับประชาชน ให้ครอบคลุมและกว้างไกลมากยิ่งขึ้น สำหรับการร่วมลงนามในสัญญางานระบบรถไฟความเร็วสูงกับจีนในวันนี้ ถือเป็นโอกาสดีที่ไทยและจีน จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคโนโลยีร่วมกัน เพื่อให้ก้าวเดินเคียงกันไปได้อย่างพร้อมเพรียง ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าไทยจะนำองค์ความรู้ในการพัฒนาเทคโนโลยีนั้นมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนประเทศและภูมิภาคนี้ต่อไป ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณกระทรวงคมนาคม การรถไฟแห่งประเทศไทย ในฐานะหน่วยงานเจ้าของโครงการ ที่ได้เร่งรัดการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูง ให้มีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งขอขอบคุณบริษัท China Railway International และบริษัท China Railway Design Corporation คู่สัญญาของโครงการ ตลอดจนผู้ปฏิบัติงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน ที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันโครงการให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ ทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้บริการรถไฟความเร็วสูงสายนี้โดยสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในอนาคตอันใกล้ สมคำสมดังคำกล่าวที่ว่าทงเซียนเซียลีซื่อซื่อสุลี หมายความว่าน้ำหนึ่งใจเดียวทุกเรื่องราบรื่น เพื่อจะนำไปสู่ความเจริญด้านโครงข่ายคมนาคมระหว่างมิตรประเทศ เชื่อมโยงภูมิภาค เชื่อมโยงหัวใจของประชาชนสองประเทศ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะ ระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมาได้เสร็จสิ้นพิธีการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เข้าร่วมในพิธีการในวันนี้ด้วยค่ะ
谢谢谢谢，拜拜。